สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Oppenheimer เรื่องราวของ เจ.โรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์ นักฟิสิกส์ชื่อดังผู้ถูกแต่งตั้งให้ควบคุมดูแลโปรเจกต์แมนฮัตตันโครงการลับของรัฐบาลนะครับ ซึ่งถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อจะผลิตระเบิดนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ออพเพนไฮเมอร์ต้องไขความลับของอะตอมเพื่อจะสร้างอาวุธร้ายในการยุติสงคราม พร้อมกับต้องต่อสู้กับศีลธรรมภายในใจของตัวเขาเอง นับตั้งแต่คลอดผลงานแรกอย่าง Following ในปี 1998 นะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่า christopher nolan เนี่ยโลดแล่นอยู่บนโลกของภาพยนตร์มานานกว่า 25 ปีแล้วครับ ผลงานที่ผ่านมาของเขาเนี่ยมักจะโดดเด่นในความ plot driven หรือว่าการขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมดด้วยพล็อตเรื่องอันซับซ้อนนั่นเองครับ นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยถูกยกย่องในไอเดียที่สดใหม่ และก็การนำเสนอที่ไม่เหมือนใครอยู่เสมอนะครับ ในขณะเดียวกันรอยด่างพร้อยเดียวของเขาเนี่ยก็นับเป็นสิ่งที่ต้องแลกมากับพล็อตเรื่องสุดล้ำสมัยนะครับ นั่นก็คือเหล่าตัวละครของเขาเนี่ยมักจะไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์นั่นเองครับ นั่นจึงทำให้ผลงานล่าสุดของเขาอย่าง Oppenheimer เป็นผลงานภาพยนตร์ที่น่าจับตามองนะครับ เนื่องจากเขาเลือกจะเล่าเรื่องราวชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลสำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์ครับ โดย christopher nolan เนี่ยเคยเปิดเผยด้วยตัวเองนะครับว่าผู้ชมที่ไม่ได้รู้จักเจโรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์คือกลุ่มผู้ชมที่เขาเนี่ยอยากจะให้ตีตั๋วเข้ามารับชมมากที่สุดครับ และผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ชมกลุ่มนั้นโดยตรงเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer คงหนีไม่พ้นการที่ผู้ชมนั้นได้นั่งมองชีวิตของใครสักคนที่เป็นทั้งฮีโร่ของคนในชาติ และยมทูตที่ฆ่าชีวิตคนจำนวนมหาศาลจากความอัจฉริยะของเขานะครับ หลายต่อหลายช่วงเวลานั้นภาพยนตร์เนี่ยได้พาผู้ชมไปสัมผัสกับความขัดแย้งอันซับซ้อนนะครับ เพราะว่า Oppenheimer นั้นอยู่ตรงกลางระหว่างความขัดแย้งครั้งใหญ่อย่างสงครามโลก และเขาเองก็เป็นส่วนสำคัญที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิงครับ การคิดค้นระเบิดปรมาณูได้สำเร็จนั้น นับเป็นสุดยอดความก้าวหน้าของโลกฟิสิกส์และก็วิทยาศาสตร์นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นภัยร้ายชนิดใหม่ที่โลกใบนี้ยังไม่เคยสัมผัส และก็เป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดในทุกสงครามมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ จากความขัดแย้งอันซับซ้อนเหล่านั้นเองนะครับ ตัวหนังเนี่ยได้โยนบททดสอบทางศีลธรรมให้กับตัวละคร เพื่อจะสำรวจทั้งมโนธรรม ความสำเร็จ และความกลัวในภาวะที่ต้องตัดสินใจกดปุ่มจุดระเบิดครับ พร้อมกันนั้น ภาพยนตร์ยังถ่ายทอดด้านมืดของมนุษย์ ที่ต้องการจะครอบครองอำนาจ รวมไปถึงชัยชนะจนหน้ามืดตามัวครับ ดังที่ออพเพนไฮเมอร์ได้กล่าวเอาไว้ในภาพยนตร์เองนะครับว่า การสร้างระเบิดให้สำเร็จนั้นเป็นเรื่องหนึ่งครับ แต่การที่ใครสักคนจะเป็นคนใช้ระเบิดลูกนั้นเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิงครับ ทันทีที่รู้ว่า christopher nolan นั้นเลือกจะเล่าเรื่องราวชีวิตของนักฟิสิกส์ที่ได้รับฉายาว่าบิดาแห่งระเบิดปรมาณูผมเองเนี่ยก็รู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อยนะครับเนื่องจาก christopher nolan มักจะอัดทฤษฎีวิทยาศาสตร์ลงมาในผลงานของเขาแบบเต็มอัตราศึกครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นผลดีในการทำความเข้าใจแต่ในบางครั้งมันก็กลายเป็นผลเสียที่ผลักผู้ชมเนี่ยออกจากภาพยนตร์แทนครับและสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer มันก็ยังคงเป็นเช่นนั้นนะครับ christopher nolan ยังคงอัดทฤษฎีวิทยาศาสตร์และก็ฟิสิกส์มาให้เราแบบจัดเต็มนะครับแต่แม้ภาพยนตร์จะอธิบายไปละเอียดถึงการเคลื่อนตัวของอะตอมแต่ข้อดีก็คือผู้ชมอย่างเราเนี่ยรู้ดีถึงปลายทางของโปรเจกต์แมนฮัตตันอยู่แล้วนะครับเราทุกคนรู้กันดีครับว่าระเบิดนิวเคลียร์นั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับรู้ดีด้วยซ้ำนะครับว่ามันถูกใช้งานครั้งแรกที่ไหนครับดังนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยแม้ว่าจะตามไม่ทันในบางทฤษฎีแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกับการรับชมมากเท่าผลงานเรื่องอื่นๆของเขาครับ แต่สิ่งที่มันยากกว่าการไขความลับและการคำนวณหาสูตรที่ใช่สำหรับการสร้างระเบิดปรมาณูเนี่ยมันคือการเอาชีวิตรอดจากเกมการเมืองที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันร้อนระอุครับ แม้ว่าทุกตัวละครจะมีเป้าหมายเดียวกันแต่ในรายละเอียดแล้วมันเต็มไปด้วยการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและการช่วงชิงความได้เปรียบกันอยู่ตลอดเวลาครับโดยแนวความคิดเชิงการเมืองของแต่ละตัวละครนั้นกลายเป็นอาวุธสำคัญของแต่ละฝ่ายที่ใช้ทิ่มแทงข้างหลังกันอย่างโหดเหี้ยมไม่เพียงแต่การแข่งสร้างระเบิดให้สำเร็จก่อนฝั่งนาซีเท่านั้นความตึงเครียดของโปรเจกต์แมนฮัตตันมันยังลามไปถึงความมั่นคงของชาติและการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วยครับและหากทุกท่านคิดว่าตัวหนังจะจบลงด้วยการทิ้งระเบิดพร้อมกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของสหรัฐผมบอกเลยนะครับว่าทุกท่านคิดผิดครับเพราะว่าตัวหนังได้ถ่ายทอดผลพวงของการกระทำเหล่านั้นผ่านความสกปรกโสมมของทุกภาคส่วนออกมาได้อย่างเข้มข้นและก็เต็มไปด้วยบทสนทนาที่มันเฉียบคมมากๆครับ หนึ่งในลายเซ็นสำคัญของ christopher nolan ก็คือการเล่าเรื่องแบบสลับไทม์ไลน์นะครับรวมถึงการเพิ่มความซับซ้อนเพื่อจะสร้างกลลวงบังตาผู้ชมให้รู้สึกไปตามที่เขาต้องการครับด้วยความช่ำชองและก็ชั้นเชิงในการเล่าเรื่องที่เพิ่มขึ้นตามประสบการณ์ทำให้กลยุทธ์ดังกล่าวของ christopher nolan มีน้ำหนักมากขึ้นและดูไม่เป็นการพยายามจะซับซ้อนมากจนเกินไปครับนอกจากนี้วิธีการดังกล่าวยังทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์ของตัวละครครับซึ่งความเป็นมนุษย์ดังกล่าวนั้นไม่ได้ถูกบอกเล่าผ่านบทภาพยนตร์เพียงอย่างเดียวนะครับหากแต่มันเนี่ยยังถูกขับเน้นผ่านงานสร้างที่ยอดเยี่ยมไล่มาตั้งแต่งานด้านภาพซึ่งถูกบันทึกด้วยกล้องที่มีความคมชัดสูงอย่าง IMAX ซึ่งนอกจากจะบันทึกสีหน้าท่าทางของตัวละครแล้วงานด้านภาพของภาพยนตร์ยังทำหน้าที่ในการถ่ายทอดมโนสำนึกของตัวละคร รวมไปถึงการพาผู้ชมเนี่ยเดินทางเข้าสู่สมองของเจโรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์กับการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านความคิดของนักฟิสิกส์ซึ่งลึกลงไปจนถึงระดับอะตอมเลยทีเดียวครับในขณะที่ดนตรีประกอบของภาพยนตร์เองก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันกับงานออกแบบเสียงหรือว่า sound design นะครับที่ร่วมกันพาผู้ชมดำดิ่งไปสัมผัสกับความสับสนอลหม่านของตัวละครได้อย่างทรงพลังมากๆทุกรายละเอียดที่กล่าวมานี้นะครับถูกร้อยเรียงผ่านงานตัดต่อที่เฉียบคมที่สามารถกำหนดอารมณ์ของผู้ชมได้อย่างแม่นยำและประคองความตึงเครียดของสถานการณ์ให้ปกคลุมได้อยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ อย่างไรก็ตาม christopher nolan ยังคงท้าทายและก็ไม่ประนีประนอมต่อการรับรู้ของผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับโดยรายละเอียดที่มันอัดแน่นในเวลากว่า 3 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์ทฤษฎีฟิสิกส์เกมการเมืองและความผกผันของเหตุการณ์ต่างๆในช่วงสงครามโลกจึงไม่แปลกครับที่ผู้ชมเนี่ยจะหลุดโฟกัสหรือตามไม่ทันอยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของบุคคลที่1หรือการเกาะติดอยู่กับเจโรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์อยู่ตลอดทั้งเรื่องนะครับทำให้บริบทแวดล้อมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวละครเช่นความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างเขากับคนรักซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญต่อเรื่องราวเป็นอย่างมากนะครับมันกลับต้องถูกลดทอนน้ำหนักลงไปเนื่องจากวิธีการเล่าเรื่องดังกล่าวครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยรับชมซีรีส์อย่าง Peaky Blinders นะครับแต่หากนับเฉพาะผลงานที่ผมเคยรับชมมา cillian murphy ได้มอบการแสดงที่ดีที่สุดของเขาให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เขาสามารถสลัดทุกภาพจำที่ผู้ชมเคยมีได้จนหมดสิ้นพร้อมเปลี่ยนแปลงทั้งรูปลักษณ์บุคลิกวิธีการพูดรวมไปถึงอิริยาบถต่างๆจนกลายเป็นเนื้อเดียวกับตัวละครได้อย่างไร้รอยต่อครับ นอกจากนี้เจ้าตัวเนี่ยยังสามารถถ่ายทอดมวลอารมณ์อันซับซ้อนและความน่าอึดอัดที่ตัวละครต้องแบกรับได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเวทีออสการ์เนี่ยน่าจะใส่ชื่อของคิลเลียน เมอร์ฟี่เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงบนเวทีปีหน้าอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันก็คือ robert downey jr. ครับเนื่องจากตัวละครของเขาเป็นดั่งภาพสะท้อนของเวทีการเมืองอันสกปรกของอเมริกาการแสดงของเขาจึงดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะครับพร้อมทั้งมอบพัฒนาการให้กับตัวละครได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ตัวละครเนี่ยต้องถูกปอกเปลือกจนเห็นเนื้อแท้นะครับ robert downey jr. สามารถกลืนกินผู้ชมได้ด้วยโทสะและความโกรธเกลียดที่เขาแสดงออกผ่านตัวละครของเขาครับ นอกจากนี้ Oppenheimer ยังมีทีมนักแสดงที่แข็งแรงมากๆนะครับทั้งเอมิลี่ บลันต์ แมตต์ เดมอน ฟลอเรนซ์ พิวช์และก็อื่นๆอีกมากมายครับทุกคนต่างก็รังสรรค์การแสดงอันน่าประทับใจตามบทบาทและก็เวลาที่ได้รับกันอย่างครบถ้วนครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer นับเป็นผลงานที่มีความเป็นมนุษย์ที่สุดของ christopher nolan ครับกับการสำรวจตัวละครจนถึงเบื้องลึกและดำดิ่งสู่ห้วงอารมณ์อันสับสนอลหม่านแต่ในขณะเดียวกันเจ้าตัวเนี่ยก็ยังสามารถใส่สไตล์รวมไปถึงลายเซ็นอันเฉพาะตัวของเขาเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนครับ จากความยอดเยี่ยมดังกล่าวน่าจะทำให้ christopher nolan และก็ Oppenheimer นั้นมีส่วนร่วมกับเวทีออสการ์ได้ไม่มากก็น้อยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ จุดยืนคือสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ของอำนาจ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการคิดค้นระเบิดปรมาณูขึ้นมาได้สำเร็จนั้นนับเป็นหมุดหมายสำคัญต่อมนุษยชาติครับในการทำลายขีดจำกัดทุกข้อที่มนุษย์เนี่ยไม่เคยก้าวข้ามไปได้เลยนะครับความสำเร็จดังกล่าวนั้นถูกนำไปต่อยอดให้กับวงการวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวางมาจนถึงปัจจุบันครับ แต่เนื้อในของมันนั้นกลับเต็มไปด้วยคำถามและก็แนวความคิดที่มันขัดแย้งกันในหลายด้านนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วระเบิดนิวเคลียร์ก็คืออาวุธร้ายที่มันสามารถสังหารหมู่เหยื่อจำนวนมากได้ในพริบตาครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นคำถามสำคัญต่อกรณีนี้ก็คือเหล่าตัวละครทุกคนนั้นมีจุดยืนต่อเรื่องนี้อย่างไรครับ ภาพยนตร์ได้พาผู้ชมไปสำรวจมุมมองที่มันหลากหลายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเริ่มต้นจากตัวละครเอกอย่างเจโรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์ซึ่งมองโปรเจกต์แมนฮัตตันผ่านแว่นของความเป็นนักฟิสิกส์ครับผู้อยากจะสำรวจและก็ค้นพบสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับออพเพนไฮเมอร์ไม่ได้มองระเบิดปรมาณูเป็นอาวุธนะครับหากแต่เขาเนี่ยมองมาเป็นนวัตกรรมชิ้นเอกภายใต้การคิดค้นของเขาครับซึ่งมันยิ่งใหญ่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้และไม่ว่าเจโรเบิร์ต ออพเพนไฮเมอร์จะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับความเปลี่ยนแปลงก็ได้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้จริงๆครับและเขาเองก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ช่วยปักหมุดหมายบนหน้าประวัติศาสตร์ให้เบนเข็มมายังทิศทางที่เราทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้ครับซึ่งว่ากันตามตรงแล้วมันก็มีทั้งด้านที่ดีและก็ด้านที่เลวร้ายปะปนกันไปครับ ในขณะที่ฝั่งกองทัพสหรัฐมองระเบิดนิวเคลียร์เป็นอาวุธชิ้นสำคัญครับที่จะสามารถพลิกชะตาให้พวกเขาเนี่ยยึดกุมความได้เปรียบในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะไม่เพียงแต่ระเบิดปรมาณูนั้นจะสามารถฆ่าชีวิตของศัตรูได้เป็นจำนวนมหาศาลแต่มันยังเป็นการประกาศแสนยานุภาพและก็ความเกรียงไกรของประเทศสหรัฐพร้อมกับยืนยันความเป็นมหาอำนาจบนเวทีการเมืองโลกได้จากการทิ้งระเบิดเพียงแค่2ลูกเท่านั้นครับนอกจากนี้การเชือดไก่ให้ลิงดูของสหรัฐยังเป็นการสร้างอำนาจจากความหวาดกลัวของประเทศอื่นๆเนื่องจากยิ่งพวกเขาเนี่ยมีอาวุธที่ร้ายแรงต่อการทำลายล้างมากเท่าไหร่อำนาจทางการต่อรองของพวกเขามันก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดและสามารถกำหนดผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้ได้ก็คือจุดยืนที่เหล่าตัวละครนั้นมีต่อระเบิดปรมาณูของออพเพนไฮเมอร์นั่นเองครับเพราะจุดยืนและแนวความคิดที่มันฝังลึกอยู่ในตัวบุคคลนั้นเป็นแรงผลักดันต่อทุกการตัดสินใจของมนุษย์ครับ บ่อยครั้งนะครับที่จุดยืนอันหนักแน่นมักจะถูกสั่นคลอนด้วยความเห็นแก่ตัวความสำเร็จผลประโยชน์อำนาจหรือว่าค่าตอบแทนจำนวนมหาศาลเพื่อจะแลกกับการตัดสินใจอันยากลำบากเพียงครั้งเดียวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อสถานการณ์ต่างๆเนี่ยคาบเกี่ยวอยู่บนเส้นแบ่งทางศีลธรรมของมนุษย์ เดิมพันระหว่างความยึดมั่นต่อจุดยืนและผลตอบแทนในการเปลี่ยนจุดยืนนั้นมันก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยครับในทางกลับกันหากบุคคลนั้นไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองมันก็เป็นเรื่องง่ายเหลือเกินนะครับที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะตกเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจในการหาผลประโยชน์ให้กับตัวพวกเขาเองเช่นกันครับ สุดท้ายนี้นะครับแม้เราจะสามารถสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโลกใบนี้ขึ้นมาได้สำเร็จแต่หากจุดยืนของเรานั้นไม่ได้แข็งแรงมากพอผลลัพธ์ของมันก็อาจจะกลายเป็นความสูญเปล่าหรือความเสียหายที่ไม่อาจประเมินค่าได้ภายในชั่วพริบตา ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ การเลือกเขียนบทภาพยนตร์ด้วยการเล่าเรื่องจากบุคคลที่1เป็นหลักเป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันนะครับ ข้อดีก็คือผู้ชมเนี่ยสามารถดำดิ่งไปยังสถานการณ์ต่างๆพร้อมกับตัวละครสัมผัสห้วงอารมณ์ที่ซับซ้อนและเข้าถึงความอึดอัดไปกับการต่อสู้ทางศีลธรรมของตัวละครได้จริงๆครับ แต่ในทางกลับกันมันก็ทำให้บริบทแวดล้อมของเรื่องราวเนี่ยไม่ได้ถูกสำรวจและก็ถูกเล่าออกมามากมายนักครับแต่โดยรวมแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียอย่างชัดเจนครับ ขยับมาต่อกันที่งานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่9คะแนนครับเพียงแค่บอกว่าตัวหนังเนี่ยถ่ายทำด้วยฟิล์ม IMAX ที่ต้องทำการผลิตฟิล์มขาวดำขึ้นมาใหม่บวกกับการไม่ได้ใช้ CG เลยสักช็อตเดียวตลอดทั้งเรื่องทั้งที่ภาพยนตร์เนี่ยเล่าเรื่องราวของระเบิดปรมาณูนะครับคะแนนด้านงานสร้างของตัวหนังเนี่ยมันก็สูงติดเพดานได้แล้วล่ะครับในขณะที่การตัดต่อรวมไปถึงงานดนตรีประกอบและการออกแบบเสียงของภาพยนตร์เนี่ยก็นับเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการทำให้ผู้ชมนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวได้อย่างแนบเนียนมากๆครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่9คะแนนครับ Oppenheimer เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่มีทีมนักแสดงที่มันแข็งแรงมากๆครับนำโดย cillian murphy ที่ถวายทุกอย่างของเขาให้กับบทบาทนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยสามารถถ่ายทอดอารมณ์อันซับซ้อนและภาระอันหนักอึ้งที่ตัวละครต้องแบกรับออกมาได้อย่างมีมิติมากๆครับเช่นเดียวกันกับ robert downey jr. ที่มอบการแสดงอันยอดเยี่ยมได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากๆครับ ใครที่ยังติดภาพเขาเป็นไอรอนแมนอยู่นั้นการแสดงของเขาในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะสลัดภาพนั้นออกจากหัวคุณแบบสิ้นเชิงครับนอกจากนี้ยังรวมถึงแมตต์เดมอนเอมิลี่บลันต์เจสันคลาร์กรวมไปถึงฟลอเรนซ์พิวชที่ต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชมมากๆครับ ในส่วนของข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่8คะแนนครับโดยความที่ภาพยนตร์พาผู้ชมไปสำรวจช่วงเวลาที่มันเปราะบางที่สุดครั้งหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์จึงทำให้ผู้ชมนั้นได้เรียนรู้เกมและก็วิธีคิดของตัวละครมากหน้าหลายตาครับซึ่งต่างก็มีมุมมองและก็จุดประสงค์ที่แตกต่างกันแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็ตามนะครับ ที่สำคัญก็คือเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงบนหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่นิยามการเมืองโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับบอกก่อนนะครับว่าความสนุกของ Oppenheimer นั้นมันไม่ใช่ความสนุกที่เหมาะกับทุกคนนะครับด้วยความที่เป็นหนังชีวประวัติแล้วก็อัดแน่นไปด้วยทฤษฎีฟิสิกส์เกมการเมืองและตัวละครที่มีตัวตนจริงๆมากมายจนจำไม่หมดครับผสมรวมกับวิธีการเล่าเรื่องอันซับซ้อนตามสไตล์ของ christopher nolan เองแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกหลงไหลและก็ถูกดึงดูดเข้าสู่ภาพยนตร์ได้ตั้งแต่ต้นเรื่องครับแม้จะมีบางช่วงที่ตามไม่ทันหรือว่าหลงประเด็นอยู่บ้างแต่ความเข้มข้นของเส้นเรื่องหลักนั้นยังคงทำงานกับผมได้อยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 8.2 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer นะครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับเพียงทุกท่าน search คำว่า Filmment ก็สามารถกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับหากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ